เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมงูต้องลอกคราบ เหตุผลก็เพราะว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆตลอดชีวิตนะสิ ต่างจากมนุษย์นะ งูมีการเจริญเติบโตจนกว่าจะโตเต็มวัย เช่น งูข้าวโพดในอเมริกา ช่วงปีแรกจะโตประมาณเดือนละ ห้า เซนติเมตร พอโตเต็มที่จะยาวได้ถึง หนึ่งจุดสอง เมตรเชียวนะ ผิวหนังของงูเป็นลักษณะเกล็ดที่ไม่ยืดหยุ่น เมื่อร่างกายโตขึ้น ผิวเก่าก็เริ่มคับ งูจึงต้องสร้างผิวใหม่ใต้ผิวเก่า แล้วค่อยๆถูตัวกับพื้นแข็งหรือก้อนหินเพื่อเอาผิวเก่าออก พอหลุดออกเหมือนถอดถุงเท้า งูก็จะมีผิวใหม่เอี่ยมไว้ป้องกันตัวจากนักล่า งูลอกคราบบ่อยมาก บางตัวปีละ สามถึงสี่ ครั้งเชียวนะ ส่วนงูเด็กอาจจะลอกคราบทุกเดือนเลยแหละ จี้รู้ จี้เล่า